สวัสดีครับ วันนี้เราเจอกันอีกแล้ว วันนี้เราจะเดินทางไปที่จังหวัดระยองกันนะฮะ วันนี้ก็ผมและทีมงานนะฮะจะไปดูที่ที่ดินเปล่าหนึ่งแปลงนะครับ เนื้อที่ไม่ใหญ่นะเหมาะกับการ สร้างบ้านขายแล้วก็ สวัสดีครับ วันนี้เราเจอกันอีกแล้ว วันนี้เราจะเดินทางไปที่จังหวัดระยองกันนะฮะ วันนี้ก็ผมและทีมงานนะฮะจะไปดูที่ที่ดินเปล่าหนึ่งแปลงนะครับ เนื้อที่ไม่ใหญ่นะเหมาะกับการสร้างบ้านขายแล้วก็อาจจะแบ่งเป็นทาวน์โฮมทำทาวน์โฮมขายนะ ก็อยู่ที่บ้านฉางจังหวัดระยองนะฮะซึ่งเป็น เรียกว่าเป็นพื้นที่ EEC นะครับ อันนี้ผมก็ เอาเป็นว่า ถูกใจเลยแหละนะฮะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ แล้วก็เงื่อนไขต่างๆ คุยกับเจ้าของที่เรียบร้อยนะฮะแต่ว่าเราไม่ได้ไปซื้อนะครับ เราจะเป็นการร่วมทุนนะฮะแล้วก็เอาที่ดินแปลงนี้มาเป็นหลักประกันนะครับ ก็ให้เจ้าของที่เขาจัดการดำเนินการอยากไปทำอะไรก็มาคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าคุยกันแล้วนะว่าเขาจะทำอะไร ผมก็สนับสนุนเงินทุนเท่านั้นนะฮะเราก็ไม่ได้ไปร่วมดำเนินการกับเขาเพราะไม่มีเวลานะฮะเราใช้เงินไปทำงานให้กับเพื่อนๆนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะว่าที่ดินแปลงนี้เป็นยังไง แต่อาจจะถ่ายให้ดูได้แค่แวบๆนะฮะเพราะว่า มันยังไม่เป็นเขาเรียกว่าผมยังไม่มีส่วนร่วม 100% นะฮะก็ถือว่าเรายังไม่อยากเปิดเผยอะไรมากนะครับ แต่เอาเป็นว่าวันนี้เราจะเดินทางไปที่บ้านฉางจังหวัดระยองกันนะฮะเราออกเดินทางกันค่อนข้างช้านิดนึงนะเพราะว่า เตรียมตัวช้านะครับ กว่าจะออกบ้านจากบ้านไปออฟฟิศก็ระเหยนิดนึง ก็น่าจะไปถึงช่วงบ่ายๆนะฮะเดี๋ยวไปติดตามมาดูนะครับ ว่าจะมีอะไรสนุกๆถ่ายให้ดูบ้างครับ เสร็จเรียบร้อยนะฮะผมก็ กินข้าวแกงกันไปกินข้าวนะฮะตักสั่งเป็นกับข้าวนะฮะ ข้าวก็13จานนะฮะแล้วก็กับข้าวที่นี่อร่อยมาก ก็เรามากันที่ครัวจันทบูรณ์นะฮะแถวสัตหีบนะครับ สาขา3นะเราจะเดินทางไปดูที่เราก็ต้องกินกันให้อิ่มสะใจนะครับ บอกเลยนะครับ ใครมาแถวนี้นะฮะครัวจันทบูรณ์สาขา3นะมากี่ครั้งก็อร่อยทุกครั้งนะ วันนี้ก็ วัดกันไป13จานนะมากัน6คน โอเค ไปกันต่อครับ ครับเราก็ถึงที่หมายแล้วนะฮะที่บ้านฉางนะขับรถกันมาจากกรุงเทพแป๊บเดียวนะครับ ไม่ไกลนะตอนนี้ผมก็อยู่ในซอยที่เป็นที่ดินที่ผมมาดูอยู่นะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ ก็ลูกค้าเอามาค้ำประกันเงินกู้กับทาง Antonio ของเรานะฮะเราก็ยินดีรับใช้นะฮะอันนี้เดิมเป็น ทางธนาคารธกสนะฮะ สาขาหนึ่งแล้วกัน แต่ตอนนี้ย้ายไปละ นะครับแล้วนี้ก็เป็นเงินบริษัทเงินเทอร์โบบ้านฉาง นะ อันนี้คือถนนระยองบ้านฉางนะไม่แน่ใจชื่อถนนนี้หรือเปล่านะครับแต่ว่าอันนี้คือ location นะที่ผมจะมาเอาที่ดินหนึ่งแปลงมาเป็นหลักประกันนะ นี่ก็คือเราต้องมา survey ทำเลที่ตั้งที่ดินก่อนนะฮะก่อนที่จะ รับเข้ามาเป็นหลักประกันนะครับก็สำรวจแล้วนะฮะที่ดินแล้วก็เข้ามาในซอยนี้นะ ต้องบอกแค่นี้แหละนะเป็นที่ดินหนึ่งแปลงที่อยู่ในซอยนี้นะครับนี่คือ ทำเลประมาณนี้นะฮะก็ลองมาทำงาน สร้าง passive income ให้กับทุกท่านนะฮะที่มาร่วมทำธุรกิจกับเรานะฮะก็ร่วมลงทุนกับบริษัท Antonio ก็อยู่เฉยๆนะเป็น passive income จริงรอรับผลตอบแทนรอรับผลกำไร ทุกๆกี่เดือนเดี๋ยวว่ากันไปใครสนใจก็ไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดได้นะครับ @Antonio เดี๋ยวผมขอไปดูที่กันต่อ นะครับแล้วก็เข้ามาในซอยนะฮะก็จะเป็นหมู่บ้าน มาสำรวจนะตอนนี้ก็มีบ้านสร้างใหม่อยู่หนึ่งหลังนะครับแล้วก็ ตรงนี้น่าจะเป็น ทาวน์โฮม ที่เพิ่งมาพัฒนาขายน่าจะขายหมดละ นะอยู่ใกล้ๆที่ที่ผมจะรับมาเป็นหลักประกัน นะก็ต้องมาสำรวจพื้นที่รอบข้างให้หมดนะแต่เท่าที่ดูแล้วก็น่าจะโอเคนะสำหรับที่ดินแปลงนี้ โอเค ใช้ได้ ครับเราก็เสร็จเรียบร้อยนะฮะดูที่ดิน ที่จะเอามาเป็นหลักประกันของเรานะครับก็วันนี้นะครับเราเดินทางมาทำงานให้กับ เพื่อนๆพี่ๆพ่อแม่พี่น้องนะฮะที่มาร่วมทำธุรกิจกับ Antonio ของเรานะฮะก็คือพูดง่าย เราไปโฆษณาไว้ว่าเป็น passive income จริงๆนะครับถ้ามาร่วมทำธุรกิจกับ Antonio เพราะว่าบางอย่างที่คุณไปทำมันไม่ใช่ passive income จริงอันนี้คือ passive จริงๆ passive คือไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับเอาเงินมาให้เราเราไปเอาเงินของคุณไปทำงานนะฮะเงินมันทำงานอย่างเดียวไม่ได้อยู่แล้วแหละมันต้องมีคนทำงานให้ก็คือทีมงานของ Antonio เรานี่แหละนะครับก็วันนี้มาดูที่ที่จะเอาเข้ามาเป็นหลักประกันนะครับก็เรียบร้อยนะที่แปลงนี้เราก็คงจะรับไว้นะครับนะแล้วก็ เขาเรียกว่าเอาเงินไปผลิดอกออกผลให้กับผู้ร่วมทำธุรกิจกับเรานะครับเพื่อนๆคนไหนพี่ๆพ่อแม่พี่น้องคนไหนที่สนใจนะครับที่อยากได้ Passive Income จริงๆนะครับก็ติดต่อได้นะครับ ที่ Line ID นะครับ @Antonio นะครับหรือเบอร์ติดต่อนะฮะ 0656264545 นะครับ ก็วันนี้เราหมดภารกิจแล้วนะฮะก็กลับออฟฟิศนะครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับอย่าลืมติดต่อมานะครับสวัสดีครับ